ฮายลทักทายสบายดีจ้าเอฟซีทุกผู้สุขคนพกกบกระเพาะจอแก้วเช่นเก่วเช้นเคยจ้าวันนี้จอแก้วสิพาทุกคนไปหล่อเบิ่งสวนมันที่ห้าปลูเมือก่อนเนาะว่าต้นไหนขึ้นต้นใน,ในใั้นตายบ่หรือว่ามันจะขึ้นทุกต้นบอ่อวันนี้จอแก้วชิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะนี่ก็จะเป็นต้นมันที่ห้าปลูกได้ประมาณ เจ็ดหาสิบสี่มือเลยแล้วหรือว่าประมาณสองอาทิตย์เราทุกคนนี่จ้าตน้นมะฮาก็คืนลายอยู่ทุกคนพวกนน,นงางก็พากันปงยอดปงใบแล้วจ้านี่ก็สิประมาณนี้เลยตน้นมะฮาต้นมะฮาก็จะสุดฮอดฝุนเลยมีจอกแก้วสิพาทุกคนมาเลาะเบิง่งว่าพวกนางจะคืนรายบอรหรือว่าพวกนางจะตุยกันเบิดแล้วแต่ว่าเบิ่งจากสภาพที่เห็นกัน ก็ขึ้นลายอยู่เด้ทุกคนเล้วเชฟมาเบิกกันมาเบิงเนาะาต้นทีบทันโปงยอดมันเป็นยอดอยางมันจากบป่งยอดหรือว่ามันเป็นน้ำยางเบิกกันเลยจ้าก่อนอื่น่ปเขาก็จะเบิงลักษณะข,ของต้นก่อนเนอาะวาต้นเหียวบอรหรือว่ายังมีแบบว่าเขาก็ขุดเบิงก็ได้ถ้าเขาบ่มัันใจว่ามันยังเป็นบอรหรือตายแต่ว่าต้นนี้แห้งเหี่ยวแห้งอาจจะตายแล้วทอนขึ้นมาตายเรียบร้อยทุกคนจา้าตุยเรียบร้อยเพราะว่า บางลำมันก็จะเป็นของอันทางปลายๆเนาะบางลำก็จะเป็นทางต้นมันเลยบอกหูว่าต้นใดอันตุยหรือว่าต้นใดยังนี่เขาก็จะมาแซมคืนจ้าเราก็จะมากวดบึ่งก่อนว่าน้องพักกันตุยหรือว่าเจริญไร้โบถาไรยเขาก็จะได้มาแซมคืนถา้าโบไร้ปันใดเราก็จะไปโยนเอาทางตัวทีเขาปลูกทีๆปลูกมันจีๆกันแบบนี้ ที่แนถ้าปลูกทีทีว้แห่นลัมน,น้อยๆแล้วเขาปลูกทีทีว้เลยเขาจังแยมมาใส่อันหรือว่าย้อนมาใส่ตัวที่มันตุ้ยเนาะจ้าคือต้นนี้กับยอดกันอาจจะบวขคืนแล้วเนาะทุกคนไม่หลีนี่จ้าบวคืนแล้วมาค่ะมาหลอกเบิ่งจ้าคือต้นพวกนี้คั้นขั้นตนน้นไดทีเขาเห็นว่าก้าวาบวคืนแล้วเขาบวมหมันใจเขาก็ลองขูดเบิ่งก่อนคือลำต้นนี้แต่ข้งางใต้นี่ ทางป้ายนี่จะอันจะแห่งเหวแต่ว่าทางโคกยังอยู่เนาะนี่มันยังเป็นเขียวๆอยู่เาก็ขุดเบื่องก็ได้ว่าอันนังยังอันเก็บกับน้้ำได้บบหรือว่ายัางอันกินน้ำได้บอันอประมาณนี้เนาะเขาก็ขุดตัวได้ที่ข้าบ่มันน่นใจคือแบบพวกนี้ข้าบ่มั่นใจเขาก็ขุดเบิ่งข้าขุดบ่ไม่มข้าขุดอยไปไปู่ปลายๆทุกคนข้าขุดอยู่อันใกล้ๆที่มันใกล้ขี้ดินนะฮันก็ขุดเบิ่งแต่ว่าบนยังเลยจ้า ขูดเบื้อขูดเบิงตัวที่มันใกล้ๆ้ขี้ดินหท่นะต้นนี้นะจะยังนี่ยังก้าต้นทั้งกุ๊กอันทั้งไปลายมองที่เฮาตัดคือส่วนนี้ใกล้ๆ้ส่วนเฮาตัดมันตายทั้งไปลายมันจะเป็นอันมองที่เฮาตัดเนาะมันจะถือใบมีเรือใบเรือเฮาตัดตอนนั้นก็เลยอันมันจะตายแล้วจะเฮาจะบ่เบิ่งทั้งปลายมันว่าคืนบ่คืนเขาจะเบิ่งแต่ขานีแต่ขาขอนี่ลงไปฮานี่ ว่ามันยังขึ้นบ่อหรือว่ายังยังเป็นอยู่บ่อนี่คือยังเนาะตัวนี้ยังแต่ว่าน้องขึ้นอยู่แต่ว่าพทันป่งใบหรือว่าพทันอันออกออกใบเข้ากับปลาไหประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วจมาเบิ่งขึ้นว่าพกนางจะขึ้นบ่อหรือตุ้ยประมาณนี้เลยจ้าชวนมันเขาคึ้นกับชวนลายอะไรกัตุ้ยกัถือว่าแบบขึ้นนี่ประมาณเจ็ดสิบห้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนพะว่า ตามที่เข้าเลี้ยวเห็นเนาะตามที่เขาเบิงในตาเปล่าค่ะถือว่าคืนได้หลายเดี๋ยวถามต้นใดทีแบบว่ามันคืนคืนนันลำไงจนใดทีมันคืนอยู่แล้วนี่เขาปลูกปับป๊บปับ๊กปุ๊กติดปั๊บเลยประมาณนี้ข้างในก็นจะออกใบแบบนี้เลยแต่ว่าต้นใดทีแบบฟืน้นโตซาหรือว่าลำต้นยังบ่คอยแข็งแห้งก็สิประมาณนี้เลยกําลังปงแบบนี้แบบนี้แบบนี้เแบบจ้าอัน พวกอันลำมันเฮามันจะบ่บปงอยู่ปลายจะบวบปงอยู่พี่เลยทุกคนพวกนางจะปงแต่พื้นขึ้นมาเพราะว่าทั้งส่วนรุปนี่มันจะดูดอันซับอาหารหรือว่าดูดชื้นน้ำได้ดีเลยทั้งนี้มันก็จะคืนแต่เน่าขึ้นมาวางปลายแต่ขาหนีขึ้นมาหนีพวกนางก็จะตุยหค่น่ะเลยแต่ขาหนีลงไปก็จะคืนถ้าน่าเท่ากับสังเกตดีๆว่ะนางตุยเลยนางคืนเห็นแบบว่าเห็นมันแห้งแหงหรือว่ามันตายมันเหี่ยวเียแบบนี้ บทันพันโทลอยเปอร์เซนต์มาพวงนางแกตุยแต่ว่าฮา,า,าตรงทางเกตเบิงเลยกะเบิงจากสภาพตัวจริงเนาะเขาก็จะขูดเบิงหรือว่าเขาก็เบิงถา้าไปชำนีชำหน้าแลวเขาจะก็จะหูด,ดีว่าเออตัวนีคืนตัวนี้ตายนะแต่ว่าตัวนี้บวรอดแล้วทุกคนตายเรียบร้อยตุยแล้วจ้าขาดพวงนางตุยแลวกะทางในแกนทางในจะดำจะซ้ำเลาะกันไปเลยจ้า อันนี้เันย่างเลทุกคนยังหันตุยเพราะว่าข้างเทิงนี่เมนยูว่าพวกนางแหงหรือว่ากอบแต่ว่าข้งเกตอยู่ลุ่มๆยังแบบว่ายังดูดซึมน้าอยู่นี่นี่จ้ายังคืนอยู่ตัวนี้จากสภาพลุ่มๆก็ถือว่าโอเคอยู่ปลูกมันปีแรกของเราพวกนางกัดรอดอยู่ประมาณเจ็ดสิบปดสิบเซ็นขั้นจีแซมคืนกับขึ้นีซมบอลไยนะทุกคนนี่จ้า ก็ถือว่าโอเคปลูกมันปีแรกมันดีหมองทีว่าเขาปลูกอยู่ในช่วงที่แบบว่าปลูกปุ๊บแหลวก็พ้นต๊ปั๊บเลยเอียงประมาณนี้ฮะนะมันก็จะเห็ดหาอันดินเขามันชุม่มแต่ก็เห็ดหามันเขา้ขญญาขยายตัวได้ไวคือแบบนี้แบบนี้ตัวแก้วตุยแน่นอนบเหลือจ้าตัวน,นี้บเหลือจ้าอ่ะ นี่เบิ้งเฮาเขาเบิงในตาปลาตัวแกวตุยแต่ว่าพอเฮาดึงขึ้นมายังจ้าแต่ว่าหากพวกนางอยู่เลิกจริงอันขอพวกนางอยู่เลิกเพราะว่าทาั้งเทิงนี่เป็นตุยแต่ค่ะนี่ขึ้นมานี่เป็นตุยแล้วแต่ว่าแต่ค่ะนี่ลงหลุมยังบ่ตุยจะ้ะทุกคนนี่กาลังปกอันปงนอออกมาแต่ว่ายังพันพ้นดินจึง่เฮาจึงคิดว่านางตุยฉะนั้นเฮาจะพาพันธุงถ้าต้องเบิ่งประมาณสองอาทิตย์ หรือว่าสองหรือสามอาทิตย์หรือห้าหนึ่งสองอันอาทิตย์ห้าหนึ่งเดือนทุกคนจะห่วว่าพวกนางตุยแทะหรือบ่จะนั่นเฮาอันถ้าเฮาจะแซมหรือว่าเฮาจะถอนเฮาต้องสังเกตดีฉะนั้นเฮาจะเสียพันธุ์มันไปละละเนาะคือแบบนี้เลยนี่นี่จ้าถามมันแห้งดีเมนตุยถ้าต้องเบ่งละเอียดละเอียดอันนี้ถ้าเฮาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วพวกนางยังบ่ทันป่งหรือว่าบ่ทัน อันเกิดใบเขาจะนะฮาจะได้แซมเลยกระถอนสิประมาณนี้เลยแทมอันทอนออกเลยกระป้ายพวกนางปงใบปงใบล้างจากนังกับประมาณสองสามเดือนเ่าก็จะผุดใช้ปุ้นใช้ปุ้ยเลยกะอันลีใบลีลำต้นหรือว่าลีใบพวกนางให้เลืออยู่ประมาณสองกิ่งสองงาเนาะเพราะว่ามันต้นมันต้นของเฮาน่ะมันจะเกิดแบบนี้เพราะมันหลายตาเด งาพวกนางก็จะเกิดขึ้นหลายคือแบบนี้หนึ่งนีงนง่สองสามสี่ฉะนั้นปลาเ้ากับปลาให้พวกนางเางาเวลาเบ็บอันอายุของพวกนางประมาณสองหรือหาสามเดือนเขาจะได้หลีออกจะหลี่ออกหลี่ออกให้เรือสองใบเพราะว่าสองงาสองงานงงานน,น้อยแบบนี้สองงาเพราะว่าอันถ้าเ้าจงใบมีหลายเลยมันจะดูดจับอาหารขึ้นมาเลี้ยงใบ อันลำต้นมันจะดูดดูดสารอาหารจากดินขึ้นมาเลี้ยงใบ็ในให้ใบางามแต่ว่าแต่อันผลผลิตจะบดีก็คือจะบ,บม่มหัวเพราะว่ามันนันได้ดูดสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงใบิดเลยเลี้ยงใบเลี้ยงลำตน้นแต่้นเฮาจะจงมเม็อยู่สองใบเพื่อให้สารอาหารมันจะอันลงไปอยู่อันหัวเนาะหัวหรือว,ว่าหากนี่จ้าแต่ว่าขฮาวกระชับไยทุกคนเบิ่งก็สชประมาณนี้หละมือหนาหรือว่าอัน ผ่านไปอันมื่อน่ะเขาจะมาแซมคืนลำต้นที่มันอเกียดโรยหรือว่ามันตุยนะทุกคนประมาณนี้จ้าเขาก็จะได้มาถ่ายรีอันถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าลี่ใบเป็นจังใดแซมเป็นจังใดนะเอามาแซมคืนตอนนี้เขาก็สิป้าให้พวกนางก่อนป้าให้พวกนางอยู่ก่อนคือแบบนี้เนาะให้พวกนางอยู่ก่อนแบบํำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ป้าให้อยู่ก่อนให้นั่งได้อยู่ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนถ้าจย่งคอยมาลี่ แมรี่ออกมรลพวกนี้ออกเพื่อบอหายมันอันเป็นพุนเป็นภูมิลายหรือว่ามันอันยาชา้นอาหารกองอันหัวเนะาะถ้ามันดูดชา้นอาหารถือมาเลียงใบเลียงลาต้นลายเกินไปก็จะเหตุให้ผลผลิตพวกอันหัวมันหัวผู้ใหญ่เพราะว่าชา้นอาหารที่เขางออกมาใส่หรือว่าพุนพุยที่ออามาใสมันจะดูดซับขึ้นมาเลียงลาต้นมดเลยเหตุให้ลาต้นงามแต่ว่าหมากพ้นบดี คือหลายๆคนเห็นเห็นต้นมันเนาะเออต้นมันบวงงามทันทีน่นนี่แต่ว <OR> <Java othes JI> see. ่ามันเมนเขาจะบด้เวงจากใบหรือกิ่งง่าเขาจะเบิเจากพืผลิตมันก็คือบิเจากหัวมันนี่จ้าประมาณนี้เลยจอแก้วกับบดด้คอยมีความหูเกี่ยวกับต้นมันพอปันไดเพอว่ากับบด้เคยเห็ดนะปีนี้เห็ดปีแรก ถ้าผู้ใดมีข้อมู้หรือว่ามีควอมันเกี่ยวชาญสนิทชนานเกี่ยวกับอันลมันหรือว่าต้นมันที่เห็ดสวนมันอยู่แล้วถ้าอยากมีคําในนําหรือว่าอันคาคิดคำเห็นยังไงกะ่าลืมให้ทุกคนอันคอมเมนต์เพื่ออันเป็นข้อคิดดีๆหรือว่าเป็นความูเจาก้วนํำได้ทุกคนจาก้วกจสมารีวิวส่วนประมาณนี้เลยจประมาณนี้เลยจังไงกอยจะลืมให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะก็แชร์อันความู้ความคิด กับเจ้าแก้วในวทุกคน